พลังกรุงเทพ พลังกรุงเทพ
เราก็เชื่อว่าเนี่ยคนกรุงเทพมหานครเนี่ยค่ะเขาดูหลายๆอย่างประกอบกันไม่น่าจะเกิดความรู้สึกยึดติดกับตัวบุคคลหรือแม้กระทั่งกับพรรคท่านเนี่ยมีลักษณะพิเศษไม่เหมือนกับผู้นำที่อาจจะทำให้พอเราเลือกฝ่ายนี้ก็ต้องทะเลาะกับฝ่ายนั้นแล้วความขัดแย้งก็ไม่ไม่มีจบสิ้นถ้าท่านยังไม่รู้จะเลือกใครไม่อยากจะเลือกฝั่งนั้นแรงไปไม่อยากจะเลือกฝั่งนี้ conservative ไปเลือกเราเรามาตรงกลางเราจะทำให้ความแตกต่างนี้หายไป เพราะอย่างที่ทราบกันว่าสสของเราเดิมเนี่ยก็มีการขยับไปที่พรรคอื่นบ้างนะคะเราเหลือสสปัจจุบันเนี่ยอยู่สองท่านคือพี่สิริพงษ์รัศมีเขตหนองจอกกับพี่ชันวิทย์วิภูสิริที่มีนบุรีฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องคัดผู้สมัครห่วงเวลาที่ผ่านมาก็เป็นการเตรียมคัดผู้สมัครจนกระทั่งได้มีการเปิดตัวผู้สมัครไปเมื่อไม่นานมานี้การคัดผู้สมัครของเราเนี่ยเราก็พยายามที่จะดูผู้สมัครที่จะตอบโจทย์ในแต่ละพื้นที่ด้วยนะคะว่าเขามีความคุ้นเคยกับพื้นที่ไหมเขามีประวัติเป็นยังไงมีศักยภาพแค่ไหนแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คืออุดมการณ์ในการที่เข้ามาทำงานการเมืองแนวอุดมการณ์ของพรรคก็คือผู้สมัครที่เห็นว่าพรรคพลังประชารัฐเนี่ยจะเป็นพรรคที่ทำให้เกิดการประสานความร่วมมือของทุกฝ่ายเข้าด้วยกันแล้วก็รับฟังความคิดเห็นของผู้ที่เห็นต่างโดยเฉพาะในพื้นที่กทมเนี่ยเราจะมีกลุ่มที่เห็นต่างกันอยู่ค่อนข้างคนละขั้วพอสมควรนะคะพรรคพลังประชารัฐเราเนี่ยเราไม่ต้องการที่จะให้ขั้วนั้นมันยิ่งห่างไกลออกไปเราอยากจะเป็นจุดที่จะทำให้การเมืองในประเทศไทยโดยเฉพาะยิ่งในกทมเนี่ยไอ้ความเป็นขั้วความแปลกแยกหรือว่าแตกต่างกันเนี่ยค่อยๆแคบเข้ามาเราก็ต้องการคนที่มีอุดมการณ์เดียวกันเข้ามาร่วมมือกับเราเพราะบางคนก็ย้ายมาจากพรรคอื่นเขาก็บอกว่าถ้าเขายังอยู่ที่เดิมคนเลือกพรรคเขาก็จะเกลียดอีกพรรคนึงแล้วคนเลือกพรรคนั้นก็จะมาเกลียดพวกเราอีกพรรคนึงแล้วมันก็ทะเลาะอยู่อย่างนั้นในพื้นที่เนี่ยเขาก็เห็นว่าเราเนี่ยเป็นทางเลือกตรงกลางที่จะสามารถทำให้หมดปัญหาความขัดแย้งในประเทศไทยได้ ในวันหนึ่ง เวลาเราพูดถึงคำว่านโยบายนะคะมันจะมีอยู่สองส่วนด้วยกันคล้ายๆเราสร้างบ้านเราก็จะมีตอกเสาเข็มวางเป็นเสาหลักไว้ของพรรคพลังประชารัฐเราเนี่ยส่วนที่เป็นโครงสร้างเป็นเสาของพรรคที่เราทำเอาไว้ตั้งแต่ตอนปี หกหนึ่งหกสอง คือเราดูแลสามเรื่องใหญ่ๆสำคัญเรื่องสวัสดิการประชารัฐเศรษฐกิจประชารัฐและสังคมประชารัฐเราก็จะดูแลคนตั้งแต่อยู่ในท้องแม่จนคลอดออกมาจนเข้าสู่วัยเรียนวัยทำงานจนสู่วัยเกษียณที่เราเรียกว่าดูแลทุกช่วงวัยเขาควรจะเข้าถึงสวัสดิการจำเป็นขั้นพื้นฐาน นโยบายบัตรสวัสดิการประชารัฐที่จะเพิ่มเป็นเจ็ดร้อยบาทต่อเดือนเป็นหนึ่งในสิ่งที่เราพยายามผลักดันและสานต่อมาตั้งแต่ปี หกหนึ่งหกสอง นะคะจริงๆมันอยู่ในหลักแนวคิดไม่ใช่เรื่องของเม็ดเงินอย่างเดียวนะคะเราอยากจะให้การแก้ปัญหาสวัสดิการทำไมต้องให้เพราะว่ามันจะมีกลุ่มที่เขายังเข้าไม่ถึงสวัสดิการหรือความจำเป็นขั้นพื้นฐานเข้าไม่ถึงถึงขนาดที่ถ้าเราได้ลงพื้นที่ในต่างจังหวัดเนี่ยเขาไม่มีข้าวสารกรอกหม้อเขาไม่มีเงินที่จะไปจ่ายค่าก๊าซหุงต้มไม่มีเงินค่าเดินทางไปหาหมอที่โรงพยาบาลเศรษฐกิจประชารัฐจะมีเรื่องอะไรบ้างที่เหมาะกับแต่ละบริบทของพื้นที่อาจจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจฐานรากอาจจะเป็นเรื่องของเกษตรกรอุตสาหกรรมเหล่านี้ก็จะอยู่ในรายละเอียดของด้านเศรษฐกิจประชารัฐสังคมประชารัฐก็จะเป็นเหมือนเมื่อสักครู่ที่กรุงเทพมหานครก็สนใจเรื่องความมั่นคงปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินเรื่องของการจราจรฝุ่นควันมลพิษสิ่งแวดล้อมเหล่านี้ก็อยู่ในเรื่องของสังคมประชารัฐหรือว่าสังคมที่ปลอดยาเสพติดอันนี้เป็นระดับของเสาหลักของบ้านในเรื่องของนโยบายก็อยากจะให้เข้าใจว่ามันร้อยเรียงเข้าด้วยกันจริงๆแล้วเรื่องของเสาหลักนโยบายเนี่ยอาจจะไปอยู่ในเวทีดีเบตเวทีที่แถลงนโยบายหรือว่าอยู่ในเว็บไซต์ของพรรคอยู่ในเรื่องที่ผู้บริหารพรรคจะพูดให้สื่อมวลชนเข้าใจว่าเราทำเรื่องใหญ่ๆเรื่องสำคัญแล้วก็จะพัฒนาประเทศไทยในพื้นที่ต่างๆอย่างยั่งยืนอย่างไร คนกรุงเทพมหานครเนี่ยเวลาเขาตัดสินใจเลือกเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ดูนโยบายล้วนๆเขาอาจจะไม่ได้ดูว่าที่ผู้สมัครเลยเหมือนครั้งที่แล้วแต่เขาดูว่าพรรคเนี้ยในภาพรวมจะทำอะไรให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นกับคนกรุงเทพมหานครได้ไหมเพราะเราเชื่อว่าคนกรุงเทพมหานครไม่ต้องการให้ประเทศไทยกลับเข้าไปในวังวนของการทะเลาะเบาะแว้งแล้วก็ความเห็นต่างทางการเมืองทำให้เกิดปัญหาของการต่อสู้กันนอกสภาเขาไม่ต้องการให้เกิดอย่างนั้นอีกเพราะมันจะกระทบกับเศรษฐกิจปากท้องของเขาการทำมาหากินของเขาเราก็จึงเชื่อว่าเนี่ยคนกรุงเทพมหานครเนี่ยค่ะเขาดูหลายๆอย่างประกอบกันไม่น่าจะเกิดความรู้สึกยึดติดกับตัวบุคคลหรือแม้กระทั่งกับพรรคเราก็เห็นการเปลี่ยนแปลงในกรุงเทพมหานครมาแล้วในการเลือกตั้งแต่ละครั้งคนกรุงเทพเนี่ยเป็นคนที่ใจกว้างและให้โอกาสคนที่เสนอตัวจะมาทำงานให้โอกาสเสมอแต่ถ้าให้โอกาสแล้วคุณไม่สามารถทำได้อย่างที่คุณสัญญาไว้เขาก็จะไม่ให้โอกาสนั้นกับคุณอีกอันนี้คือความรู้สึกหรืออารมณ์ของคนกรุงเทพมหานครโดยส่วนใหญ่ที่อาจารย์เข้าใจนะงั้นถ้าเราแสดงให้เขาเห็นว่าเราตั้งใจจะทำจริงแล้วเราขอโอกาสอาจารย์เชื่อว่าคนกรุงเทพจะให้โอกาสกับเรา คนกรุงเทพเนี่ยถ้าถ่างออกเป็นสองขั้วเนี่ยเดิมคะแนนก็จะตัดกันอยู่ถ้าฝั่งอนุรักษ์นิยมของเราเดิมก็จะมีแต่ประชาธิปัตย์กับพลังประชารัฐตอนนี้ก็มีรวมไทยสร้างชาติเพิ่มขึ้นมาแล้วก็มีภูมิใจไทยที่เสนอตัวเข้ามาที่จะอยู่ฝ่ายนี้ด้วยแล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งเดิมก็จะมีแต่เพื่อไทยแต่เมื่อปีหกสองก็เพิ่มเข้ามามีอนาคตใหม่ขณะนี้คือก้าวไกลปีปัจจุบันนี้ก็จะมีไทยสร้างไทยเข้ามาอีกแล้วเราก็จะเห็นมีเสรีรวมไทยก็เสนอตัวในบางเขตฉะนั้น ในฝั่งเดียวกันของอนุรักษ์นิยมเนี่ยคืออาจารย์เชื่อว่าอย่างนี้คนกรุงเทพเนี่ยจะมีจำนวนหนึ่งที่ยังไงยังไงก็เลือกฝั่งอนุรักษ์นิยมกับอีกจำนวนหนึ่งยังไงยังไงก็เลือกฝั่งตรงข้ามแต่จำนวนมากอยู่ตรงกลางถ้าไปถามทำโพลถามคนกรุงเทพวันนี้ที่เราติดตามดูผลโพลเนี่ยสัดส่วนมากเลยเกือบจะเป็นอันดับหนึ่งแต่ละครั้งในการสอบถามเนี่ยก็คือยังไม่รู้จะเลือกใครยังไม่รู้จะเลือกพรรคไหนเขายังไม่ตัดสินใจเขารอดูก่อนรอดูทิศทางของแต่ละพรรคในการนำเสนอตัวว่าจะโดนใจเขาหรือเปล่าอันนี้ที่เป็นโจทย์ที่แต่ละพรรคจะต้องทำงานแต่ถามว่ามันแชร์คะแนนกันไหมมันแชร์แน่นอนแต่ตรงกลางที่มีเนี่ยไอ้อันเนี้ยที่พรรคเราเนี่ยเสนอว่าเราเนี่ยเป็นอนุรักษ์นิยมแบบที่อยู่ตรงกลางด้วยคือเราต้องการที่จะเชื่อมทุกๆกลุ่มเข้าด้วยกันทุกเจนแล้วก็ทุกกลุ่มเราจะเป็นตัวกลางตรงนั้นถ้าท่านยังไม่รู้จะเลือกใครไม่อยากจะเลือกฝั่งนั้นแรงไปไม่อยากจะเลือกฝั่งนี้ conservative ไปเลือกเราเรามาตรงกลางเราจะทำให้ความแตกต่างนี้หายไป เหมือนกับเวลาเราทำงานในบริษัทเนาะแต่ละปีเวลาตั้งเป้ายอดขายอย่างน้อยก็ต้องมากกว่าหรือเท่ากับปีที่ผ่านมานะคะเพราะงั้นการเลือกตั้งครั้งที่แล้วเราได้สิบสองคนเราก็ตั้งเป้าไว้ว่าสิบสองขึ้นไปเราบอกกับทุกคนกับทีมงานกับน้องๆที่อยู่ด้วยกันว่าทำให้ดีที่สุดแล้วผลลัพธ์เป็นอย่างไรเนี่ยอันนั้นคือเป้าหมายที่เราต้องการแต่ถ้าเราร่วมมือกันเนี่ยเราอาจจะได้สูงกว่าเป้าก็ได้ถ้าเราแสดงความจริงใจกับพี่น้องประชาชนแต่ผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรเนี่ยต้องขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของพี่น้องประชาชน ท่านเนี่ยมีลักษณะพิเศษไม่เหมือนกับผู้นำที่อาจจะทำให้พอเราเลือกฝ่ายนี้ก็ต้องทะเลาะกับฝ่ายนั้นแล้วความขัดแย้งก็ไม่ไม่มีจบสิ้นท่านเนี่ยสามารถที่จะประสานกับทุกฝ่ายได้แล้วก็ไม่ขัดแย้งกับใครไอ้ตรงนี้ก็จะทำให้ปัญหาความขัดแย้งในประเทศเนี่ยจบลงได้และอันนี้เป็นจุดที่อาจารย์เชื่อว่าคนในประเทศไทยจำนวนมากต้องการผู้นำลักษณะเช่นนี้ที่มีความเด็ดขาดด้วยแต่ว่าไม่ขัดแย้งสามารถที่จะประสานความต่างเข้ามาเป็นจุดร่วมแล้วก็นำพาประเทศไปได้